กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ทักทายสวัสดีสบายดีพี่น้องป้องฝ่ายเบิร์ดสุขุทุกคนนะครับผมเนาะสบายดีเด้อสบายดีเจ้าสบายดีพี่น้องอยู่ต่างประเทศสบายดีเด้อสบายดี อัน วันหนึ่งกะมามื้อนี้กะ บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องก็ฝากพี่ฝากน้องฝาก เอฟ ซี อันน้องเป็ดน้อยกับกาบแล้วก็ เอฟ ซี พี่น้องลำเพลินนะครับผมที่มาติดตามมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็ต้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องฝั่งไทย นะครับผมที่ติดตามรับชมในสิ่งที่บ่หนึ่งอ่าเว้าเนาะ ก็คือเฮาเว้าเว้าจากใจพี่น้องติเตียนเฮาก็ติเตียนจากใจให้กำลังใจให้กำลังใจจากหัวใจพี่น้องเพราะว่าจากคนสะหวันนะเขตบ้านเดียวกันพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้า อ่ามื้อหนึ่งก็ตื่นมาพี่น้องตื่นไปอาบน้ำเรียบร้อยก็มาเบิ่งอัน ช่วงน้องเพิ่นอันไลฟ์สดหั้นนะพี่น้องเออทาง YouTube หั้นนะพี่น้องเนาะน้องหล้าเพิ่นไลฟ์สดก็เลยเบิ่ง อ่าก็เลยทักทายเพิ่นไปแล้วล่ะล่ะพี่น้องเนาะ ก็ตามที่พี่น้องเห็นแล้วล่ะพี่น้องก็ถือว่าเพิ่นก็เว้าดีมีเหตุผลของเพิ่นอ่าในสิ่งที่เพิ่นนึงอ่าจำคำเพิ่นเว้าก็คือเพิ่นมีเหตุผลคือเพิ่นเว้าเนาะบ่อยากให้ให้ค่ากับคนที่ ที่คิดลบแม่นบ่พี่น้องอันนั้นคือคือเพิ่นเว้ามีเหตุผลอีหลีพี่น้องเนาะ อืม ก็ส่วนตัวบ่หนึ่งก็บ่หนึ่งบ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็ฝากพี่ฝากน้อง ว่าเป็นกำลังใจ อ่าให้น้องสาวหล้าแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่หนึ่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอลำทุกๆวงเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ศิลปินทุกๆคนล่ะพี่น้องเนาะที่สานฝันตัวเองเนาะมื้อนี้บ่หนึ่งก็สิออกมาเว้าในการที่ เพิ่มเติมที่ เอฟ ซี เพิ่นขอเข้ามาพี่น้องเออเพิ่นก็ว่าโอ๊ยบ่หนึ่งอ่ามาเว้ามาเล่าให้พี่น้องฟังอีกเด้อเพิ่นก็ว่าเออเนาะจะแม่นว่าเจ้าเว้าม่วนคักจะแม่นว่าเจ้าเว้าดีคักว่าซั่นโอ๊ยเนาะอันนี้ก็ดีอกดีใจพี่น้องมีคนชื่นชม อ่าก็บ่ว่าพี่น้องบ่ว่าแต่คนชื่นชมบ่ว่าแต่คนคิดลบหรือจั่งใดเนาะเพราะว่าบ่หนึ่งก็ขอบคุณเบิดพี่น้องที่เข้ามารับชมอ่าช่อง YouTube วันว่างๆหรือว่าทีมงานวันว่างๆบ่าวลาวเด้อพี่น้องเด้อเนาะหรือว่าอยู่กับบ่หนึ่งคนเก่าคนเดิมเพราะว่าก็มี เอฟ ซี เก่าๆจาก สองสาม ปีก่อนล่ะพี่น้องที่ติดตามช่องเก่าเพิ่นก็ทักทายกันเข้ามาว่าโอ๊ยบ่หนึ่งเจ้าบ่ได้เฮ็ดช่องนั้นแล้วติ บ่ได้เฮ็ดแล้วพี่น้องเนาะช่องที่ว่าอ่าบ่าวหนึ่ง บ่าวหนึ่ง Channel อะนะพี่น้องอ่าบ่หนึ่งบ่ได้เฮ็ดแล้วเด้อช่องนั้นพี่น้องเพราะว่าอ่าบ่หนึ่งบ่ได้เป็นเจ้าของช่องนั้นแล้วเนาะ อ่าก็มีแต่ช่องนี้ล่ะพี่น้องผลักดันช่องนี้ล่ะวันว่างๆบ่าวลาวนี่ล่ะพี่น้องหรือว่าวันว่างๆหนึ่งบ่าวลาวนี่ล่ะพี่น้องเนาะพี่น้องก็จะได้เห็นผลงานบ่หนึ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่หนึ่งเองก็ เป็นคนที่มักร้องมักลำอยู่แล้วพี่น้องก็เลยมักมักฟังลำ อ่าก็เลยมักพี่น้องมักผู้ใดที่แบบว่า สานฝันด้วยกันแบบว่าเขาเอิ้นว่าสานฝันอ่าในการที่จะเป็นหมอร้องหมอลำนี่เพิ่นให้ชื่นชมพี่น้องเนาะยิ่งเป็นคนลาวเรานี่ยิ่ง ยิ่งว่าชื่นชมหลายแล้วก็บ่หนึ่งอยากบอกว่า มี เอฟ ซี หลายๆคนเพิ่นก็มาคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกว่าอ่าเป็นหยังคนลาวบางคนบางกลุ่มถึงเว้าให้น้องเป็นหยังสกัดกั้นเป็นหยังเว้าจั่งซั้นจั่งซี้โจมตีน้องอันนี้บ่หนึ่งบ่อยากก้าวก่ายถึงถึงจุดนั้นเนาะเพราะว่าบ่หนึ่งได้เว้าไปแล้วว่ามันมีช่องใหญ่ๆอีหลีอันนี้ยอมรับว่าบ่หนึ่งก็ยังบ่หนึ่งบ่แม่นน้องเดะบ่หนึ่งโตบ่หนึ่งเป็นคนลาวนำกันบ่หนึ่งยังผิดหวังที่แบบว่ามีช่อง YouTube ช่องใหญ่ๆแบบว่าอ่ามีคนติดตามเป็นล้านกว่าแหละมาคอมเมนต์เว้าให้น้องจั่งซั้นถึงบ่เอ่ยชื่อน้องก็แล้วแต่แต่ไปคอมเมนต์ในช่องที่น้องไปสมัครในช่องที่น้องไปออดิชั่นนะครับผมมันบ่สมควรอย่างยิ่งอ่าส่วนตัวเบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งมองว่าบ่สมควรอย่างยิ่งที่จะไปทำแบบนั้นเฮาเบิ่งเฮาก็เบิ่งซื่อๆซะคันว่าผิดหยังกับน้องส่วนตัวหั้นน่ะก็บ่จำเป็นต้องไปเม้นในช่องที่ที่เขาไปสมัครเช่นว่าเอาสมมุติว่าข้อยนี่อันนี้ข้อยสมมุติให้ฟังสมมุติว่าข้อยนี่ไปอ่าสมมุติว่าข้อยผิดกับคนหนึ่งซี้นะบ่เข้าใจกันแล้วสมมุติว่ามีน้องคนหนึ่งไปสมัครงานในร้านที่ที่ข้อยรู้จักเขาข้อยก็บ่จำเป็นต้องไปเว้าไปไปเล่าไปเล่าให้ให้เถ้าแก่ร้านนั้นฟังว่าน้องคนนี้เป็นจั่งซี้จั่งซี้ให้เถ้าแก่เขาเห็นเองให้เถ้าแก่เขาเบิ่งเองเขาจะรับบ่รับมันเรื่องของเถ้าแก่มันเรื่องของเถ้าแก่ร้านนั้นบ่จำเป็นต้องไปเว้าถ้าเราไปเว้าปึ๊บเขาจะมองว่าเรานี่เป็นคนบ่ดีมันบ่แม่นว่ามันบ่แม่นว่าเขาจะมองเจ้าเจ้าดีเด้อเขามองเจ้าเป็นคนบ่ดีเขามองเจ้าเป็นคนอิจฉาขี้อิจฉาเออเขาบ่ได้มองเจ้าว่าชื่นชมเจ้าโอ้มาเปิดเผยเรื่องจริงให้มาเว้าจั่งซั้นจั่งซี้เรื่องจริงเป็นจั่งใดข้อยบ่รู้แล้วข้อยก็บ่รู้นำอีกถูกบ่พี่น้องแล้วก็เจ้าของวงเพิ่นก็บ่รู้นำอีกว่าเจ้านี่รู้เรื่องจริงส่ำใดของน้องนั่นแหละบ่สมควรอย่างยิ่งแต่ข้อยบ่ขอเอ่ยชื่อช่อง YouTube ดังๆคนนั้นก็แล้วกันพี่น้องพี่น้องบางคน เอฟ ซี บางคนก็รู้แล้วที่คอมเมนต์มาในช่องข้อยก็รู้ชื่อชัดเจนเนาะอืมแต่ข้อยก็บ่คือข้อยเว้าว่าข้อยขอบ่ขอตอบเพราะว่าข้อยบ่ขอเอ่ยชื่ออ่าเพราะว่าคือข้อยบอกว่าคนเราก็บ่อยากให้ค่าในคนที่แบบว่าอ่าขี้อิจอิหยังประมาณนี้หั้นนะพี่น้องเออทุกคนก็สิรู้แล้วล่ะเพราะว่าช่วงหนึ่งเลาก็สิโจมตีอิหยังยูทูบเบอร์นำกันนั่นล่ะพี่น้องเว้าจั่งซั้นจั่งซี้ให้หั้นน่ะเอ่อคันว่าคันว่า YouTube เขาดีเราก็บ่บ่ว่าพี่น้องคันว่ามีอิหยังเอ่ออิหยังเราก็จั่งสิเว้าจั่งซี้พี่น้องแม่นบ่อืมอันนี้ไปไปเว้าจั่งซั้นจั่งซี้ไปคอมเมนต์น่ะแล้วคนแล้วคนติดตามช่องใหญ่มันเป็นล้านสองล้านถูกบ่พี่น้องแล้วช่องคุณก็คนติดตามเป็นล้านแล้วคุณไปคอมเมนต์แบบนั้นมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมไปคอมเมนต์เกี่ยวกับอ่าประวัติน้องเขาจั่งซี้น่ะเออจั่งซั้นจั่งซี้เว้าหั้นน่ะเออเราอ่านเบิ่งแล้วเรารู้สึกแบบว่าอืมบ่งบอกจริงๆก็คือบอกอ่าบอกว่าบอสบ่ต้องรับอั่นผู้หญิงคนนี้น้องคนนี้จั่งซั้นจั่งซี้ซี้โอ้ข้อยอ่านแล้วข้อยรู้สึกแบบจั่งใดบ่รู้อะคือมุมมองของข้อยข้อยรู้สึกแบบ บ่โออะ คือคือเราเราเบิ่งแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย อันนี้มันช่องคนลาวเรานี่หว่า ช่องคนสะหวันคือกันนี่ เออ เป็นหยังคือมาเม้นแบบซี้ คนติดตามเจ้าก็เป็นล้าน เจ้ากลับมาคอมเมนต์ในในช่องที่น้องเขาไปสมัครแบบนี้ ข้อยรู้สึกแบบเบิ่งแล้ว อ้าว ควรน่ะที่โอ้ย เป็นกำลังใจให้น้องเด้อ ขอให้น้อง อ่า สานฝันที่น้องเป็นจริง ขนาดโตเจ้าเจ้าก็ยังสานฝันตัวเองอยากเป็นนักร้องนักร้อง ขนาดเจ้าก็ยังเฮ็ดแบบว่า อ่า ดนตรงดนตรีเอานักร้องมาออกในช่องเจ้า เจ้าก็ยังเฮ็ดผลงานพงเฮ็ดงานเพลงของเจ้า แต่เจ้าไปครับคอมเมนต์ช่องของน้องเขาแบบนั้นมันก็บ่แม่นเนาะ อืม แล้วก็มีนักร้องคนสะหวันนะเขตเนี่ย เอ่อ ข้อยก็บ่ว่านักร้องตามงานดอกพี่น้องเอ๋ย อั่นเพิ่นไปคอมเมนต์ให้น้องเขาว่า ข้อยน่ะไปคอมเมนต์จั่งซี้ ข้อยว่าเป็นหยังถึงเจ้ารู้ได้จั่งใดว่าน้องเขาจะดังหรือบ่ดัง เจ้าคือไปคอมเมนต์น้องน้องเขาเสียเสียหายแบบนี้ เพิ่นไปเว้าให้น้องเขาแล้วเพิ่นก็เอาคอมเมนต์ของของช่องใหญ่ใหญ่มาให้ข้อยเบิ่ง เอ้า ข้อยข้อยข้อยบ่ได้เกี่ยว ข้อยว่าข้อยบ่รู้เรื่องแบบนั้นเนาะ คือข้อยบ่ได้สนใจ ข้อยโฟกัสในการที่แบบว่าให้กำลังใจคนลาวนำกัน ถูกบ่พี่น้อง ข้อยข้อยให้กำลังใจแบบว่า ให้กำลังใจผู้ใดไปได้ดีเราดีใจนำพี่น้อง อย่าไปคิดอิหยังอคติอิหยังปานนั้น ถูกบ่ อืม คือทุกคนน่ะ ทุกคนต้องการชีวิตให้ดี ต้องการชีวิตตัวเองให้มันดี ถูกบ่ ขนาดเจ้าเองเจ้าก็ยังเฮ็ดช่อง YouTube เจ้ามีคนติดตามเป็นล้าน สมัยก่อนนี่เจ้าก็เว้านั่นเว้านี่ ไผก็รู้ คันบ่รู้ขี้พื้นเขาก็จะบ่เว้าดอกพี่น้องเนาะ ข้อยนี่เป็น เอฟ ซี เขามาแต่โดนพี่น้องข้อยก็รู้จักเนาะว่าเออ แล้วมาคอมเมนต์ในในให้น้องเขาแบบนี้น่ะข้อยมองว่า อืม เป็นผู้ใหญ่ซื่อซื่อ อืม มีคนติดตามเป็นล้านซื่อซื่อ เป็นเน็ตไอดอลซื่อซื่อ แต่ความคิดอาจจะน้อย ความคิดแบบขี้อิจฉาหรือจั่งใดข้อยบ่รู้ น้องเขามาดังอยู่พี้มันก็ดีแล้วเนาะ อืม แม่นบ่แม่นบ่พี่น้องข้อยเว้าถูกบ่ เออ คือคือนี่ข้อยข้อยเว้าตรงตรงเลยบ่แม่นว่าข้อยตำหนิคนลาวนำกันเด้อ แม่นความหมู่เจ้าเว้าอีหลี คนลาวบางคนนี่ขี้อิจฉา มันแม่นอีหลีพี่น้องเออ อันนี้มันแม่นอีหลี ข้อยเว้าตรงตรงเลยมันแม่นอีหลีเนาะ อืม ข้อยเว้าจากใจเลยมันแม่นอีหลี นี่ข้อยเห็นเห็นหลายหลายคนแล้วเนาะ มันแม่นอีหลี เออ แม่นแม่นความพี่น้องเว้าหั้นน่ะ แม่นความพี่น้องไทยเว้าอีหลี เออ แต่เขาก็บ่ยอมรับหั้นน่ะพี่น้อง เออ บางคนดอกหวา เราบ่ได้เหมารวมเด้อ จักหน่อยสิสิมาดราม่าอิหยังข้อยเว้าให้คนลาวจั่งซั้นจั่งซี้ หือ ข้อยเว้าบางคนเนาะ บางคนเท่านั้น เอ้า เข้าเรื่องเลยพี่น้อง สิเว้าว่าแล้วก็ เข้าเรื่องเลยซะเนาะ ก่อนจบคลิปก็ก็ให้กำลังใจน้องหล้าคือเก่าหั้นล่ะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็สู้สู้เนาะ บ่หนึ่งก็เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นคือเก่าแล้วก็ อ่า ได้เห็นเพิ่นซ้อม อ่า ไปเรื่อยเรื่อย บ่หนึ่งคิดว่าคนเรามันพัฒนากันได้ อยากให้พี่น้องคิดไปว่าขนาด อ่า อ่า คนไทยไปเป็นนักร้องดังก็ยังมี แล้วก็คนเกาหลีมาเป็นนักร้องอยู่ไทยก็ยังมี นั่นล่ะพี่น้องบ่ต้องไปอิหยังบ่ต้องไปอคติอิหยังหลายแบบเกี่ยวกับ อั่น กฎมงกฎหมายบ่ต้องไปเว้าถึงประเด็นนั้น ให้เว้าถึงประเด็นการว่า ร้องลำม่วนมันแล้วก็ไปได้ล่ะพี่น้องเนาะเออเอาสิ่งนี้บ่ต้องไปเก็บเอาแบบว่าไปเว้าให้เขาบั่นทอนใจแบบว่าเออตัวนั้นตัวนี้พอเขาสิมีอนาคตแหน่ก็ไปเว้าให้เขาบั่นทอนใจซี้นะบ่หนึ่งบ่อยากให้มองมุมนั้นให้เป็นกำลังใจให้ไปคอมเมนต์กำลังใจดีกว่าเนาะว่าเออให้น้องฝึกฝนจั่งซั้นจั่งซี้เดี๋ยวก็ดีขึ้นในอนาคตน้องก็อาจจะแบบว่าฝึกหลายหลายดีขึ้นพี่น้องต้องไปฟังหน้างานไปฟังหน้าเวทีเดี๋ยวเพิ่นเปิดอั่นฤดูกาลจักหน่อยพี่น้องหนึ่งในนั้นก็สิมีบ่หนึ่งนี่ล่ะสิได้ไปฟังอยู่หน้าเวทีรับรองพี่น้องได้เห็นผ่านช่อง YouTube วันว่างๆหนึ่งบ่าวลาวแน่นอนพี่น้องเอาเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันพี่น้องเอ้ยเนาะเอาโอเคก่อนจบคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี เพจลำเพลินหลายๆเด้อพี่น้องเนาะมาติดตามขอบคุณ เอฟ ซี อันน้องหล้าเป็ดกับกาบนะครับผมที่ติดตามสองบ่หนึ่งอ่าก็มาเว้าม่วนกันนี่ล่ะพี่น้องเนาะบ่มีหยังมาเว้าหลายดอกพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็วันเข้าพรรษาพี่น้องเนาะวันพระเออข้อยก็สิไปด้านนอกแล้วล่ะพี่น้องไปหากินข้าวตื่นมาก็ติดตามเบิ่งช่องน้องเขาเลยพี่น้องเบิ่งช่องน้องเขาเบิ่งช่องที่มีน้องเขาจั่งซี้นะเออเราก็มักเบิ่งนี่แหละก็เบิ่งช่องอื่นๆนำหั้นล่ะพี่น้องบ่ว่าแต่ช่องน้องเขาเนาะอ่าเบิ่งหนึ่งก็เบิ่งไปเรื่อยๆล่ะเอาโอเคพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้พี่น้องเด้อพี่น้องเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องหล้าสู้ๆสู้ๆโอเคพี่น้อง